สวัสดีครับพี่น้องชาวอุตรดิตถ์ทุกท่านครับ วันนี้ก็ดีใจนะครับที่ ได้มาพบปะกับทุกๆท่าน เพราะว่าตอนที่หาเสียงก็ไม่ได้มานะครับ แต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าพอเป็นรัฐบาลแล้วก็ต้องมาให้ความสำคัญกับจังหวัดอุตรดิตถ์ซึ่งมี ศักยภาพสูงไม่ว่าเป็นเรื่องของการเกษตร เรื่องของการท่องเที่ยวเมืองรองเรื่องของการเชื่อมต่อ กับประเทศเพื่อนบ้าน สามารถทำให้การค้าขายดีขึ้นได้นะครับ เรื่องแรกเลยเนี่ยผมอยากจะขอกล่าวถึงเรื่องสิทธิพื้นฐานของมนุษยชนทั่วไป คือเรื่องของ อากาศสะอาด เมื่อวานนี้ก็ประชุมอยู่ครึ่งวันที่จังหวัดเชียงใหม่เรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ซึ่งก่อให้เกิด ปัญหาสุขภาพของพี่น้องทุกๆคน ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่รัฐบาลตระหนักดี แล้วเป็นเรื่องสิทธิพื้นฐานที่ พี่น้องพึง พึงจะได้และก็ต้องได้นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญอย่างมากว่าเรื่องการเผาป่า นะครับ เรื่องของการเผาซากพืชผลทั้งหลายต้องไม่มีนะครับ รัฐบาลจะมาช่วยดูแลกำกับตรงนี้ให้ ให้ดีมากขึ้นนะครับ เรื่องที่ผมประกาศไปเมื่อ ต้นอาทิตย์ ก็คือเรื่องของ ภาระหนี้สินนอกระบบ ซึ่งผมเข้าใจว่าพี่น้องที่นี่หลายคนก็เป็นหนี้นอกระบบเยอะ นะครับ ซึ่งก็ก่อให้เกิดจากเศรษฐกิจไม่ดี ซึ่งรัฐบาลเราก็พยายามให้ความสำคัญแล้วก็ทำให้ทำให้มันดีขึ้น เรื่องหนี้นอกระบบเนี่ยเป็นอะไรที่ ที่ทางพรรคเราเห็นว่าเป็น ทางรัฐบาลเราเนี่ยให้ความสำคัญแล้วก็คิดว่า ถ้าเกิดใช้คำให้รุนแรงก็คือว่าเป็น เป็น พี่น้องประชาชนกลายเป็นทาสยุคใหม่ ทาสของ เจ้าหนี้นอกระบบ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องเป็นสิ่งที่ต้องถูกกำกับการดูแลแก้ไขเป็นอย่างยิ่ง นะครับ วันที่แปดเดือนหน้านี้ ผมเองทีมงานจะทำงานร่วมกับกระทรวงมหาดไทย แล้วก็ ตำรวจเพื่อให้ลงมากำกับดูแลพี่น้องที่มีสัญญาการกู้เงินที่ไม่เป็นธรรม นะครับ อัตราดอกเบี้ยที่ ไม่ถูกกฎหมาย ให้มีการบริหารจัดการเรื่องนี้ให้ถูกต้อง แต่อย่างไรก็ตามเรื่องนี้เรื่องเดียวก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ เราต้องยกระดับเศรษฐกิจขึ้นมาทั้งหมดนะครับ ให้สามารถพี่น้องสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ที่เป็นธรรม ไม่ว่าจะเป็นหนี้ในระบบก็ตามที นะครับ ซึ่งอาจจะเกิดจากพวกท่านไม่มีเอกสารสิทธิ์ ที่สามารถไปกู้ไปกู้เงินได้ ในอัตราดอกเบี้ยที่สามารถทำมาหากินได้อย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของการมอบโฉนด ยี่สิบห้าล้านไร่ก็เป็น นโยบายของรัฐบาลนี้ ซึ่งเราก็จะมีการเริ่มต้นแจกภายใน สิ้นปีนี้แล้วนะครับแล้วก็ทยอยแจกไปตามจังหวัดต่างๆเพื่อให้เกิดขึ้นได้นะครับ เรื่องของการ พืชผลเองก็เริ่มต้นจากการไม่ท่วมไม่แล้งนะครับเมื่อกี้นี้ก็ นำชม ทางเจ้าที่ได้ได้ได้นำ ให้ดูเกี่ยวกับเรื่องการทำอ่างเก็บน้ำน้ำปาดนะครับซึ่งก็ใช้งบประมาณเยอะแต่ว่าก็จะเริ่มสำลิดผลในในปีหน้า นะครับทำให้มีการบริหารจัดการเรื่องไม่ท่วมไม่แล้งได้ทำให้จังหวัดข้างเคียงอย่างสุโขทัยเองก็น้ำก็ไม่ท่วมด้วย นะครับไม่ใช่แค่อุตรดิตถ์อันเดียวซึ่งก็เป็นถือเป็น อ่างเก็บน้ำที่มีศักยภาพสูงนะครับ เรื่องของการสร้าง ด่านที่จะต้องผ่านไปที่สปป.ลาวคือคือด่านภูดูนะครับซึ่งเขาเข้าใจว่าเป็นด่านที่ ถาวรแล้วแต่ยังไม่มีศุลกากร นะครับตรงนี้ผมในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังด้วยอีกหมวกหนึ่งเนี่ยแล้วก็กำกับดูแลศุลกากรเองก็จะมา พูดคุยกับทางเจ้าที่ว่าให้มีด่านศุลกากรทำให้ท่านสามารถส่งพืชผลที่มีศักยภาพไปขายใน เมืองจีนได้โดยที่มีการขนส่งผ่านสปป.ลาวนะครับเมื่อกี้กับฟังการนำเสนอก็มีการเชื่อมต่อถนนหลายๆสายเพื่อให้เมืองอุตรดิตถ์ไม่ใช่เป็นเมืองผ่านอีกต่อไปนะครับจะเป็นเมืองท่องเที่ยวเป็นเมืองรองที่สำคัญเพราะว่าทราบถึงศักยภาพที่ดีอยู่ของเมืองนี้ถ้าเกิดเราไม่มีการสร้างถนนที่มีการเชื่อมต่อที่ดีเนี่ยการท่องเที่ยวก็เป็นไปได้อย่างไม่ดีเท่านักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่รัฐบาลนี้ให้ความสำคัญครับวันนี้ก็ดีใจนะครับเดี๋ยวจะไปเยี่ยมชมอีกหลายๆจุดแล้วก็คงจะได้รับทราบถึงปัญหาแล้วก็ทางแก้ไขที่รัฐบาลเราพร้อมที่จะที่จะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนทุกคนดีขึ้นครับขอบคุณครับ
ครับขอกราบขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาพบปะพ่อแม่พี่น้องชาวประชาชนจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ครับ ลำดับถัดไปครับท่านนายกรัฐมนตรีจะได้พบปะนะครับ พี่น้องนะครับที่มา พบกับท่านในวันนี้ครับ
ค่ะแล้ววันนี้เราสองคนนะคะก็รู้สึกดีใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะรวมถึงพี่ป้าน้าอานะคะ ประชาชนจังหวัดอุตรดิตถ์ของเรานะคะที่ได้ต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีและคณะวันนี้นะคะ ดิฉันนางกนกวรรณทองตันนะคะและก็ คุณกฤษณะอัมพันธ์นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ฐานะท่านนายกรัฐมนตรีนะคะและคณะที่มาพบปะพวกเรานะคะในวันนี้ค่ะ ก็เป็นเหมือนกับพวกเรานะคะ แล้วจุดต่อไปที่ท่านจะไปพบปะก็คือ ตำบลกำแพงอำเภอเมืองอุตรดิตถ์นะคะ
ถอยยาวๆเลยครับถอยให้สุดเลย ยาวให้ครับไปเต็นท์ให้สุดเลยครับน้องไปเลยครับไปยาวให้สุดเลยครับไปสุดเลย ไปสุดเลยครับไปสุดทางเลย
วันนี้นะคะพวกเรานะคะชาวอำเภอเมืองนะคะจังหวัดอุตรดิตถ์มา
พี่เปิดเลย พี่หนุ่ยเปิด น้อง
พบปะนะคะกับท่านนะคะ ราวๆอยู่ประมาณหกร้อยกว่าชีวิตนะคะวันนี้นะคะเราปลื้มใจนะคะที่ท่านได้ลงมาพบปะกับพวกเรานะคะ
พี่หนุ่ยแหวกเลยพี่หนุ่ยแหวกเลย แหวกเลยแหวกเลย โอ้จะเอารูปนายกมาติดที่หนุ่ยแม่งอยู่คนเดียว เออ อ่าอย่างนี้ที่สวยงาม ถอยหมดเลยถอยหมดเลย ยาวๆไปเลยครับน้องถอยไปเลย ถอยไปเลยน้อง พี่แม่งแม่งคุณเอามากั้นเลยพี่ก็ดึงลงดิ น้องครับออกมาเลยครับ ยาวเลยครับ ถอยยาวๆครับถอยยาวๆได้แล้วทุกคนครับ คนนี้คนนี้ปล่อยไว้คนนี้ปล่อยไว้ ยาวครับยาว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 ครับยาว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  ถอยยาวๆครับถอยยาวๆ ยาวยาว ถอยยาวนี่ถอยยาว
และวันนี้นะคะในนามของชาวจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะพวกเรากว่าหกร้อยชีวิตนะคะขอขอบคุณมายังท่านนายกรัฐมนตรีนะคะและคณะที่ให้เกียรติมาพบปะเยี่ยมเยียนกับพวกเรานะคะชาวอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ของเรานะคะวันนี้นะคะเราสองคนนะคะรู้สึกดีใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะที่ได้รับหน้าที่พิธีกรในงานวันนี้นะคะสุดท้ายนี้นะคะดิฉันค่ะนางกนกวรรณทองตันผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สี่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ
ครับครับนายกฤษณะอภัยครับหัวหน้ากลุ่มยุทธศาสตร์พัฒนาการเกษตรสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
ค่ะขอยุติการทำหน้าที่แต่เพียงเท่านี้ค่ะหากมีข้อผิดพลาดประการใดนะคะพวกเราสองคนก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ได้ได้ ครับ ครับจะฝากด้วยแล้วกันว่าไม่ใช่รับ ลงทะเบียนเสร็จแล้วต้องเรียกมาไกล่เกลี่ยด้วยนะ อะไรที่เป็นทำต้องจัดการนะนะครับยังไงก็ฝากดูแลด้วยแล้วกัน นะครับ ฝากท่านรองผู้ว่าด้วยแล้วกันเป็นตัวประสานหน่อยแล้วกันนะครับเรียกมาไกล่เกลี่ยหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันอัตราดอกเบี้ยมันไม่ใช่นะครับ
เอาพี่ให้ เอาเที่ยวเลย
มันมันส่วนหนึ่งส่วนส่วนหนึ่งก็วิธีส่วนหนึ่งก็คือนโยบายที่เราผลักดันออกไปแต่จริงๆแล้วหลักใหญ่อยู่ในการปฏิบัติมากกว่า ขึ้นอยู่กับพวกท่านจริงๆแล้วนะครับ ถ้าเจอมาเฟียใหญ่ก็บอกด้วยแล้วกันไม่มี ไม่มีไม่ได้
ไม่มี
ไม่มีนะครับครับ
เข้าไปมาก ไอ้โจ้ปะเห็นพี่ไอ้โจ้อยู่นี่ไอ้โจ้ไอ้โจ้ เอ้า
เข้มแข็งมากครับ ดีครับ ไม่เป็นไรครับแข็งแรงนะ เมื่อคืนนอนเร็ว ครับ
ครับผมประตูนาคติครับที่ต้อนรับท่าน
ครับ ครับ
ยกยกกินสนาครับเป็นโควิด
โควิดเหรอไม่น่าทนใส่หน้ากากเลย
นะครับ โทษนะครับโทษนะครับเบาๆเบาๆ พี่ระวังครับ
ทำได้ครับ ขอบคุณนะช่วยดูแลเรื่องน้ำที่อุบลน้ำไม่ท่วมในปีนี้ นะครับ ต้องต้องต้องเป็นอย่างนี้ทุกปีนะ น้ำท่วมท่วมทีเดียวเดียวเลยครับไม่ใช้ได้เยี่ยมเลยครับเรื่องนี้เยี่ยมเลย ครับ
จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ เมื่อ ปีหกที่ผ่านมานะครับ มีปริมาณ จากเป็น ลำน้ำป่า น้ำท่วม ข้าง น้ำป่านะครับ เป็นประธานเลย ศึกษาออกแบบโครงการอ่างเก็บน้ำลำปางนะครับ ซึ่งเป็นโครงการในปีหกแปด เจ็ดสามนะครับ ใช้งบประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า ล้านบาท โครงสร้างที่ดินสร้างสิ่งแวดล้อม กับสถาปนิกก่อสร้างนะครับซึ่งจะมีความสูงประมาณ แปดสิบห้า ล้านบาท ครับ จะพยายามพัฒนาให้ปีหกแปดนะครับ ขณะนี้จะออกแบบเสร็จภายในสิ้นปีนี้ครับ
แล้วตรงนี้จะขึ้นที่ เปิดดู
เก็บเก็บหนึ่งร้อยไร่ครับ
ไม่ถือว่าทำแล้ว
ครับ
ได้
ส่วนพื้นที่ตรงนี้เป็นที่ราบสูงนะครับ ทางกรมชลเอ่อทางกรมชลประทานก็ได้ศึกษา ในที่สูงนะครับ ก็จะมีสองจุดนะครับ แล้วก็โครงการอ่างเก็บน้ำผาจุก โครงการเอ่อกรมชลประทานก็สร้างระบบส่งน้ำฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ จะมีอยู่ สองสัญญาสามสัญญาครับแล้วก็เป็น สัญญาคลองซอยอีกหนึ่งสัญญาครับ ขณะนี้ผลงานได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เราเราจะมีการพัฒนาสี่บึงตอนล่าง เพื่อชะลอน้ำก่อนที่จะผ่านเข้าทางเออสุโขทัยพิษณุโลกอะครับ
ซึ่งถ้าเกิดทำพวกนี้เสร็จแล้วเนี่ยสุโขทัยน่าจะน้ำท่วม
ช่วยได้ครับ
ไม่
ครับ
ว่าไงท่านสส ดีไหม เออ
นอกจากกักเก็บน้ำแล้วก็ช่วยชะลอเรื่องน้ำ
ครับ ปีนี้ปีนี้เยอะไหม
เยอะครับ ของเดือนเดือนที่แล้วน้ำหลากมาเสียหายเยอะมากครับตรงข้างหน้าเนี่ยครับ ป่า จะหมดนะครับหมดเลยประธาน ทาง
ดีครับ
ในพื้นที่ป่าสงวน
ก็หลังตรวจ
นะครับเห็นใจชื่อมา ปลัดตรงนี้
ไม่เป็นไรเราจะมาบอก ไม่จะจะไม่ติดที่ที่ที่รับใช่ไหม
ขออนุญาตใช้เป็นรับหนึ่งครับ
แต่ไม่ติดไม่ติด ฝากเรื่องครับฝากเรื่องวิชาครับผม ครับ ครับสวัสดี
ขออนุญาตขยายส่วนในส่วนของการพัฒนาเรื่องการเสียคนหน้าที่ที่ว่า อุตรดิตถ์นะครับขออนุญาตนำเสนอด้วยภาพรวมของพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ก่อนนะครับพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยเราก็ติดต่อกับทางจังหวัดนี้ ทางด้านใต้ติดต่อกับจังหวัดพิษณุโลกสุโขทัยนะครับทางด้านเหนือติดต่อกับจังหวัดแพร่และน่านนะครับทางด้านขวานี่ติดต่อกับ สปป.ลาวนะครับในส่วนของโครงข่ายถนนสายหลักๆนะครับประกอบด้วยถนนหมายเลขสิบเอ็ดซึ่งเดินทางจากเหนือจากภาคเหนือขึ้นใต้นะครับและทางหลวงหมายเลขหนึ่งเจ็ดนะครับเชื่อมโยงจังหวัดพิษณุโลกกับทางผ่านตัวอำเภอเมืองของตำบลบ้านโคก ผ่านแดนทางภูดูนะครับสำหรับโครงการที่เราจะพัฒนาในส่วนที่กรมทางหลวงได้เตรียมไว้นะครับเพื่อรองรับการพัฒนานะครับอันแรกก็คือการเตรียมพัฒนาตัวทางวิ่ง และเพื่อกระจายความเจริญสู่พื้นที่นะครับมีการพัฒนามีการสร้างจุดตัดจุดสะพานข้ามทางรถไฟบริเวณจุดตัดทางหลวงหมายเลขหนึ่งเจ็ดนะครับมีการขยายทางหลวงหมายเลขหนึ่งเจ็ดนะครับจากขยายความเจริญเติบโตจากเมืองไปสู่ด่านชายแดนภูดูครับ ครับครับฉะนั้นภาพรวมขออนุญาตนำเสนอในส่วนของทางวิ่งอุตรดิตถ์นะครับอันนี้เราผ่านการโครงการศึกษาความเหมาะสมนะครับระยะต่อไปก็เป็นการออกแบบรายละเอียดนะครับโดยในระยะแรกเนี่ยจะเสนอขยายเป็นสี่ช่องจราจรระยะทางประมาณ ยี่สิบห้ากิโลครับใช้งบประมาณ สี่พันห้าร้อยล้านนะครับโดยในปี หกแปดเนี่ยก็จะเสนอของงบประมาณดำเนินการในการออกแบบรายละเอียดและศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมต่อไปนะครับสำหรับการพัฒนาทางหลวงหมายเลขหนึ่งเจ็ดนะครับเพื่อรองรับการพัฒนาชายแดนภูดูนะครับซึ่งกระบวนการศึกษาออกว่าทั้งเส้นเนี่ยมีความเหมาะสมในการพัฒนานะครับโดยในช่วงแรกเส้นสีเขียวเนี่ยจะพัฒนาเป็นสีช่องจราจรนะครับมีความพร้อมในส่วนนี้นะครับแล้วก็ระยะทางก่อระยะทางประมาณ หกสิบสามกิโลใช้งบประมาณ สองพันสี่ร้อยล้านบาทเศษนะครับส่วนจากอำเภอน้ำปาดนะครับไปจนถึงด่านไทยด่านพรมแดนภูดูนะครับในเบื้องต้นเนี่ยก็จะออกแบบขยายเป็นถนนเป็น สิบสองเลนนะครับเพื่อรองรับปริมาณจราจรเพื่อให้ผิวจราจรกว้างนะครับ สองเลนครับท่านผิวกว้างสามเมตรห้าสิบและทางสองเมตรห้าสิบนะครับโดยมีการก่อสร้างทางทางสำหรับรถบรรทุกนะครับเพื่อในทางทางขาขึ้นเพื่อในทางที่สะดวกขึ้นนะครับเพื่อให้เหมาะสมกับปริมาณจราจรนะครับและในส่วนบริเวณด่านชายแดนภูดูเองเนี่ยเนื่องจากทางปัจจุบันก็ค่อนข้างคับแคบ ตรงนี้มีเขตทางเพียงพอครับท่านครับ เขตทางเพียงพอครับก็มีขยายครับโดยช่วงแรกจะขยายเป็นสี่ช่องจราจรขยายทางบริเวณสองนะครับแล้วเราก็มีโครงการ อนุญาตกลับมาที่สไลด์นิดนึงนะครับจริงๆแล้วในส่วนผู้ดูเองก็มีโครงการ ทางแนวใหม่ที่จะทางแนวเก่าเนี่ยก็ ไม่สามารถขยายและรองรับปริมาณจราจรได้นะครับกรมทางหลวงเองก็ได้ทำการศึกษาออกแบบนะครับแล้วก็ อยู่ระหว่างดำเนินการซึ่งเป็นโครงการที่มีโครงการที่รายอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็มีเขื่อนกำลังเขื่อนปากในซึ่งเชื่อมโยงลำพาระหว่างปากในกับอำเภอนาเมืองของจังหวัดนะครับ ถึงนี้นะครับอันนี้เป็นส่วนของโครงการภูดูในเบื้องต้นนะครับผลงานปัจจุบันอยู่เราเป็นโครงการจ้างสำรวจออกแบบรายละเอียดและศึกษาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมนะครับผลงานปัจจุบันอยู่ที่ประมาณเจ็ด เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับก็ใกล้เคียงแผนปัจจุบันก็ก็ใกล้เคียงแผนนะครับปัจจุบันก็อยู่ระหว่างส่งเข้าพื้นที่ของในส่วนของทั้ง ของกรมป่าไม้และกรมอุทยานเพื่อศึกษาเก็บรายละเอียดในส่วนของการจัดทำมาตรการลดผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็ดำเนินการให้ไปตามตามทางที่เรากำหนดไว้นะครับหลังจากเสร็จขั้นตอนนี้ก็ดำเนินการเสนอกระบวนการเก็บและการพัฒนา และขอใช้พื้นที่และจัดทำจริงเราคาดว่าโครงการนี้จะสามารถดำเนินการเข้าก่อสร้างได้ประมาณถึงประมาณเจ็ดนะครับคือประมาณปลายปีหกห้านะครับ ส่วนอีกโครงการนึงก็คือโครงการสร้างเขื่อนข้ามเขื่อนโครงการข้ามเขื่อนปากน้ำนะครับซึ่งเป็นการย่นระยะทางในการเดินทางระหว่างอำเภอน้ำปาดไปยัง ไปยัง ไปยังอำเภอ นาหมื่น
น้ำหมู
นะครับซึ่งปัจจุบันนี้ต้องใช้แพสองนะครับการเดินทางจากน้ำปาดจะเดินทางไปจังหวัดน่านเนี่ยต้องเดินอ้อมเดินทางอ้อมเมืองปัจจุบันถ้าเดินทางใช้แพขนานถ้าเราสร้างเป็นสะพานเนี่ยจะสามารถลดระยะเวลาในการเดินทางเชื่อมโยงการเข้าถึงการสร้าง ประโยชน์ให้กับคนที่
เปิดเปิดเมืองอุตรดิตถ์เลยครับ
ปัจจุบัน
เขตของหมอชลน่านนะครับ มีเขต
ความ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 ก้าวหน้าของสองโครงการที่ใกล้เคียงกันครับอยู่ประมาณเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับอ่านี่ครับท่านหัวหน้า
อันนี้เรียนนิดนึงครับนี่เซ็นให้แล้วนะฮะเซ็นเมื่อวันที่แปดแล้วนะที่ขอความศึกษาเนี่ย เซ็นให้เรียบร้อยแล้ว
ขอบพระคุณครับ